ทำหมูกระทะเตาถ่านที่กระทะ import มาจากประเทศไทยเพื่องานนี้โดยเฉพาะนั่นแหละก็คือแบกมาเองจากประเทศไทยนะคะ
นั่นแหละ
ถ้าใครเห็นคลิปเปิดกระเป๋าตัวเป็นคนชอบกินหมูกระทะเตาถ่านมากเตาไฟฟ้ามันอร่อยแหละแต่มันอร่อยไม่เท่าไงกลับไทยไปทั้งทีก็คิดว่าเอออะไรที่เราแบกได้ก็แบกมาเกิดเป็นเมนูหมูกระทะเตาถ่านในวันนี้นะคะ
เป๋า มาก คือ เลยซะ
ทุกอย่างก็คือทำเองหมดเลยหมักหมูทำน้ำทำน้ำจิ้ม
ซุป
ถ้าปลูกผักเองได้ก็คงปลูกแล้วป้าคนก็คงงงว่าแบกกระทะมาแต่ทำไมไม่แบกถ่านมันมาด้วยถ่านอะน้ำหนักมันประมาณสามโลถามที่ร้านเขามานี่ขนาดไม่แบกถ่านกระเป๋าคือเต็มแล้วเขาให้คนละสองใบก็คือเต็มทั้งสองใบต้องตัดสินใจเอาแต่กระทะมานะคะ
แล้ว ด้วย มา แล้ว เลย
แล้วค่อยมา adapt แน่นอนว่ามีกระทะแล้วจะขาดวุ้นเส้นหมูกระทะไปได้ยังไงแบกมาเลยค่ะหนึ่งเส้นหมูกระทะคือที่สุดหนึบคือเนี่ยพยายามหาวุ้นเส้นที่มันคล้ายวุ้นเส้นหมูกระทะให้มากที่สุดที่อเมริกาแต่คือมันหาไม่ได้ยอมแบกมานะคะ
เอา โล นุ่ม เลยจริง
ถึงจะได้กินแค่แป๊บเดียวพอรู้ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องหมดแต่เรื่องกินคือไม่ยอมแพ้ค่ะมาแผนกจุดเตาของเราเริ่มและทุกอย่างที่เราเตรียมก็คือพร้อมหมดนี่ก็คือวิธีการ
ค่ะ แล้ว
adapt ของเรานะคะ ก็คือเอามาวางบนเตาปิ้งตอนแรกมันก็ไม่ค่อยร้อนหรอกเพราะว่าถ่านมันต้องแบบสูงขึ้นมาเยอะๆ
ปิ้ง
พอกินไปสักพักเติมถ่านเอามันก็เอ้ยใช้ได้อยู่นะ ความสุขเล็กๆของคนไทยในต่างแดนนะเนอะแค่ได้กินแค่นี้ก็ happy แล้วกับช่วงที่กลับมาคืออากาศแค่แบบ
แล้ว
สิบ สิบเอ็ด องศา บรรยากาศคือแบบได้สุดๆดีที่วันนี้มีแดดอ่อนๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกคือมันครึ้มมากรู้สึกว่าเออมันอุ่นขึ้นมาหน่อยถ้าไม่มีแดดก็คือไม่สามารถออกมากินข้างนอกได้แน่นอน
รู้สึก